ในรอบแรกคุณจะต้องเปิดร้านขายอาหารในรูปแบบ Delivery ออนไลน์ ผ่านการจำลองสถานการณ์จริงในการขายอาหารบนแอปพลิเคชัน ShopeeFood โดยมีพนักงานออฟฟิศ 100 คน ที่เป็นลูกค้าของ ShopeeFood รอสั่งอาหารของพวกคุณอยู่
พวกคุณมีเวลารวมทั้งหมด 1 ชั่วโมง ในการทำทุกอย่างตั้งแต่ประชุมทีม ถ่ายรูป อัปโหลดขึ้นแอปพลิเคชัน เตรียมอาหาร และต้องทำให้ทันตามที่ออเดอร์สั่งเข้ามา
ออเดอร์มาแล้ว
ไรเดอร์จำนวนมากของ ShopeeFood ก็เดินทางมาถึงที่หน้าร้าน Hell's Kitchen Restaurant เพื่อมารอรับอาหารร้อนๆจากครัว และนำไปส่งให้ลูกค้าที่จุดหมายปลายทาง
ตอนนี้พนักงาน Delivery ของ ShopeeFood เข้ามารับอาหารแล้ว ทุกคนเร่งทำออเดอร์ให้ทัน
พี่หนูเร็วเร็วเร็ว
ยังไม่ได้ค่ะหมูอีกสามหมูอีกสาม
สวัสดีค่ะหัวหน้าขอ5ที่ด่วนๆคือหันไปมองนี่คือแบบโอ้ยแถวยาวมาก มามองเราเหมือนเร่งเราหัวหน้าขนมปังมา เท่าที่ทำได้มาเลย
ตอนนี้พี่ๆไรเดอร์ได้นำอาหารมาส่งให้พนักงานออฟฟิศซึ่งเป็นลูกค้าของ Shopee ทุกออเดอร์ถูกส่งถึงปลายทางอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ลูกค้าได้อิ่มอร่อยกับเมนูที่สั่งไว้อย่างทันท่วงที
นี่ไงเหลือพี่คนสุดท้ายรูปหล่อเนี่ย
สีแดงถึงแม้จะได้มาแค่ 21 ออเดอร์ แต่คุณทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ดีมาก ยินดีด้วยค่ะ
Haley Konya H Group.